สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทางช่อง YouTube สายลม ถิ่นเซโน Channel นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่อง YouTube สายลมนะพี่น้อง มื้อนี้จะมารีแอคชั่นช่องของ MrBeast พี่น้อง MrBeast เป็นช่องยูทูบเบอร์ดังอันดับโลกนะพี่น้องเนาะ ดังอันดับต้นๆของโลก ซึ่งว่าตอนนี้ผู้ติดตามของช่อง YouTube MrBeast แม่นอยู่ที่ 132 ล้านเนาะพี่น้อง ในตอนนี้สำหรับช่อง MrBeast พี่น้อง ไปติดตามชมการรีแอคชั่นช่อง MrBeast ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ช่องน้อยๆ ช่องนี้แน่เด้อพี่น้องเด้อ สายลม ถิ่นเซโน Channel พี่น้องเนาะ ตอนนี้ไปติดตามชมการรีแอคชั่นนะพี่น้อง ช่อง MrBeast หรือว่าช่องที่ว่าดังอันดับต้นๆของโลกเลยเด้ตอนนี้พี่น้องเนาะ ช่อง MrBeast พี่น้อง MrBeast หรือว่าจิมมี่ โดนัลด์สัน รู้จักกันในนาม MrBeast พี่น้อง สำหรับช่อง YouTube ของเขาเนาะ เป็นยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันพี่น้อง เขาได้รับการกล่าวขานว่าเป็นผู้บุกเบิกวิดีทัศน์ YouTube แนวการแสดงโลดโผน ที่มีการลงทุนราคาแพงเนาะพี่น้องเนาะ ลงทุนราคาแพง เพราะว่าช่อง MrBeast เป็นช่องที่ว่าแจกเงินพี่น้อง แจกเงินก็แจกหลายพี่น้องเนาะ แจกแบบระดับ 500,000 ดอลลาร์เนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นช่องแนวเกมประมาณนี้พี่น้องเนาะ ช่อง YouTube หลักของเขาก็คือช่อง MrBeast เป็นช่องที่มีผู้ติดตามมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าโดนัลด์สันได้เริ่มอัปโหลดวิดีโอบน YouTube เมื่อช่วงต้นปี พ.ศ. 2552 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นช่องแนวเกมช่วงนี้พี่น้อง ตามที่ว่าสายลมไปเบิ่ง เป็นช่องแนวเกม แนวแจกเงินอิหยังต่างๆ พี่น้องเนาะ แนวโลดโผนทุกอย่างพี่น้อง คอนเทนต์ก็ได้ ซึ่งว่าช่องของเขาแม่นมีผู้ติดตามถึง 132 ล้านพี่น้องเนาะ คอนเทนต์ช่วงนี้ก็แม่นแนวเกมแจกเงินประมาณนี้ทุกคนเนาะ ช่อง MrBeast MrBeast นี่จะบ่แม่นจะมีแต่ช่องนี้ช่องเดียวพี่น้อง จะมีหลายๆช่องเนาะ ซึ่งในคลิปหน้าจะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง ซึ่งว่าคลิปนี้แม่นจะเอาช่องหลักของเขามาให้เบิ่งก่อน สำหรับช่อง MrBeast พี่น้องเนาะ MrBeast หรือว่าจิมมี่จะมีธุรกิจหลายๆอย่างพี่น้อง จะบ่แม่นว่า เพียงแต่ช่อง YouTube เนาะ เพราะว่าช่อง YouTube MrBeast นี่ก็มันได้รับการตอบรับดี ก็เลยได้มีการขยายพี่น้อง มีการขยับขยายไปเฮ็ดร้านเบอร์เกอร์ เฮ็ดหยังต่างๆ พี่น้องเนาะ เบอร์เกอร์บีช ประมาณนี้พี่น้อง และสายลมจะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ สำหรับร้านของเขา เบอร์เกอร์บีช แล้วก็ YouTube นำพี่น้องเนาะ คอนเทนต์หลักๆ ก็คือสายลมว่าหั่นแหละพี่น้อง เป็นการเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับโลดโผน การแสดง เล่นเกมต่างๆ พี่น้อง สไตล์ Squid Game ก็มีนะพี่น้องเนาะ สำหรับช่องของ MrBeast แบบเล่นแบบ Squid Game แจกเงินแบบเยอะแยะมากมาย 500,000 ดอลลาร์สหรัฐนะ ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ MrBeast นี่เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภา 2541 เนาะ ตอนนี้อายุประมาณ 24 ปี ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ <laughs> ประมาณนี้แหละพี่น้องนะ สำหรับยูทูบเบอร์ที่ว่าประสบผลสำเร็จแบบไวขนาดใดพี่น้องเนาะ ประสบผลสำเร็จแบบไวสำหรับช่อง MrBeast เพราะว่ายอดวิวแต่ละคลิปนี่ก็ถือว่าระดับ 100 ล้าน ระดับ 8 ล้าน 80 ล้าน 90 ล้านพี่น้องเนาะ สายลมจะวางช่องไว้ให้สำหรับผู้ใดที่สนใจอยากติดตามช่อง MrBeast หรือว่าจิมมี่ นอสันนั่นเองพี่น้อง บ่แม่นจิมมี่ แม่นละ จิมมี่ นอสัน MrBeast นั่นเองทุกคนเนาะ เป็นชายหนุ่มที่ว่าประสบผลสำเร็จอย่างรวดเร็ว ในอายุที่ยังน้อยอยู่ ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ตามที่เห็นในการแต่ละคลิปนี่ถือว่าเยอะแยะมากมายนะเนาะ เยอะแยะมากมาย วิวนะ วิวหลายขนาดใดพี่น้องเนาะ สำหรับแต่ละคลิปของ MrBeast เนาะ จะประมาณนั้นทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีแอคชั่นช่องของ MrBeast จิมมี่ นอสัน จะเป็นยูทูบเบอร์อันดับต้นๆ ของโลก ซึ่งตอนนี้ก็ ตอนที่สายลมอัดคลิปนี้ยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่ 132 ล้านนั่นเองทุกคนเนาะ ผู้ใดสนใจอยากติดตามช่องของ MrBeast ก็ไปติดตามชมได้เลยเด้อทุกคน สายลมจะวางช่องไว้ให้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้เป็นรีแอคชั่นนะพี่น้อง รีแอคชั่น MrBeast บ่มีหยังหลายทุกคนนะ ที่ได้พี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสายลมถิ่นเซโน Channel เด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้สิได้จบแล้วพี่น้อง คลิปหน้าอาจจะเป็นการรีแอคชั่นช่องยูทูบเบอร์ที่ดังๆ อีกหลายๆ คนพี่น้องเนาะ ระดับโลก ส่วนคลิปนี้แม่นรีแอคชั่นช่องของ MrBeast นะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าพี่น้องอยากฮู้ว่าคลิปหน้าสายลมจะรีแอคชั่นช่องของไผ ติดตามชมได้คลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่นสิได้จบแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี